ดินลูกรังดินแดงดินร่วนนะครับจะขึ้นง่ายดูแลง่ายครับปุ๋ยก็ไม่ค่อยเปลือง
ค่ะ
ถ้าดินทรายเนี่ยจะเปลืองปุ๋ย
ตรงนี้พี่นัทปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ห่าง3 เมตรครับทุเรียนต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็มาเลือกดูได้นะครับผม มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับมีแบบปีครึ่งเป็นลูก2 ปีเป็นลูกนะครับส่วนปีเดียวเป็นลูกหมดแล้วครับไม่เหลือแล้ว ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อะไรคะพี่นัทไซส์ใหญ่ๆแบบนี้
หมอนทองอย่างเดียวเลยครับพันธุ์อื่นๆตอนนี้ก้านยาวชะนีก็เหลือน้อยแล้วครับไม่ค่อยเหลือแล้วก็เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับติดลูกปีแรกนะครับลูกก็จะไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ
ค่ะ
ข้างล่างไม่ค่อยมีเนื้ออันนี้ก็พูเต็มพอใช้ได้ครับ สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้ก็จะพามาดูธรรมชาติของบริเวณ ข้างรั้วหลังสวนของเรานะครับหลังร้านที่ว่าทำเป็นเหมือนกับ ปลูกทุเรียนแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรคลองไส้ไก่เนาะจะเป็นโคกหนองนาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่อยู่แค่ไม่ถึงงานนะครับผมครับทุเรียนที่ผมปลูกไว้ด้านข้างนะครับปีนี้ก็ที่ติดดอกออกผลนะครับก็มีจำนวนหนึ่งนะครับปีแรกก็ยังเลี้ยงลูกไม่สวยนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับต้นนี้ก็มีอยู่ประมาณ9ลูกนะครับ ครับลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ2โลถึง4โล5โลนะครับผม รุ่นแรกของต้นเลยนะครับที่ออกมาปีนี้นะครับผมตอนนี้ก็ ลักษณะอยู่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ย ตัวหลังสูงอีกครั้งก็พอแล้วนะครับอันนี้ก็หยุดปุ๋ยมาประมาณ20วันแล้วครับที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยพอดีเมื่อวานนะครับฝนตกเยอะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยได้พ่นยานะครับเพี้ยก็กินใบเยอะเลยนะครับเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่น
ต้นนี้ก็จะติดผลก่อนเพื่อนเลยนะคะ
ครับ ท่านใดสนใจอยากได้ทุเรียนไปปลูกนะครับ ที่ติดลูกง่ายๆโทรมาหาเราได้นะครับเบอร์ของเราก็ 0917938000 นะครับ อยู่ที่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้การให้น้ำก็ให้อยู่ที่วันเว้นวันนะครับวันเว้นวันครึ่งชั่วโมงครับ หัว เล็กนะครับ พอดีฝนตกก็จะหยุดน้ำไปสัก2วันนะครับอันนี้หญ้าวิธีการดูแลของเรานะครับตรงนี้จะใช้วิธีการตัดหญ้านะครับอันนี้ก็ไม่ได้ ใช้ การพ่นสารเคมีลงดินนะครับมาประมาณ1ปีแล้ว ก็จะพ่นบ้างนะครับแต่ว่าพ่นปะปลายที่บริเวณด้านนอกข้างล่างๆครับแต่ข้างบนนี้ไม่ได้พ่นแล้วนะครับ อะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับ ต้นที่ เป็นผลนะครับเราไม่ได้ใส่นะช่วงที่ผ่านมาเราใส่ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับผมการใส่อะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับจากดินที่ ไม่ดีนะครับที่เป็นดินเหนียวนะครับดินก้นบ่อนะครับเราก็ใส่ไว้ เป็นอินทรีย์วัตถุในดินช่วยย่อยสลายปุ๋ยสลายแร่ธาตุต่างๆที่ ตกค้างนะครับที่มันย่อยสลายไม่ได้นะครับให้มีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยทุเรียนก็จะมีการเจริญเติบโตต้นไม่ค่อยโทรมนะครับ ฝรั่งนี่ผมก็ใส่นะครับสังเกตดูนะครับ ใบมาเต็ม ครับบริเวณหญ้าที่ปลูกต้นนี้ผมก็หว่านๆไปนะครับ สังเกตดูนะครับอันนี้จะเขียวมากส่วนอันนี้จะเขียวน้อยอันนี้หว่านแต่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยส่วนอันนี้หว่านแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วย ครับ อันนี้ก็มีอยู่แค่เหลืออยู่แค่4ลูกนะครับลูกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ปีหน้าน่าจะดีนะครับปีนี้ก็ หล่นไปเยอะครับโดนฝน
พี่นัทคะตรงนี้เข้าอายุ
4 ปีเต็มพอดี
ปี 4 ปีเต็มนะคะ
ใช่ครับผมตอนติดลูกก็ตีแค่ว่า3 ปีครึ่งนะ
ค่ะ
ครับผม ตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวทำไมต้นนี้ทำไมดูไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ถมนะครับพื้นที่เราอยู่ด้านล่างนะครับประมาณ3 เมตรนะฮะเราถมขึ้นมาด้วยดินก้นบ่อนะครับแล้วก็เอาดิน ลูกรัง มาคลุกแกบแล้วก็ปลูกขึ้นมานะครับบริเวณด้านข้างของเราก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะครับซึ่งการเดินของรากทุเรียนเนี่ยดินเหนียวมันจะไปช้าๆครับมันก็เลยทำให้การ เจริญเติบโตของต้นเนี่ยมันได้เพียงเท่านี้ปกติถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่อยู่เป็นที่ดอนที่ดินร่วนนะครับลำต้นก็จะใหญ่กว่านี้อีกประมาณ 30% นะครับ
ตรงนี้พี่นัทปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ห่าง3 เมตรครับ
3 เมตร
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นที่มันไม่ติดดอกนะครับต้นเล็กผมไม่ได้เอานะครับก็มีติดแบบนี้แต่เราไม่ได้เอาไว้ก็คือรดน้ำใส่ปุ๋ยปล่อยมันไปเลยครับอันนี้เราก็ใส่ปุ๋ย633ครับกับอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับเพื่อให้เขาฟื้นต้นไปก่อนเลย ครับมันจะได้ไม่ต้องรอกันนะครับผมเพราะว่าต้นเขาย่อมกว่าเราไม่ได้เอาลูกไว้ ถ้าเราไม่ฟื้นตอนนี้เราไปปล่อยเขาทิ้งไว้นะครับเขาก็จะโตไม่ทันกับต้นใหญ่นะครับ
หลายๆท่านก็จะมีดินเป็นดินเหนียวพี่นัทแนะนำยังไงคะในการปลูก
ดินเหนียวก็เน้นให้ใส่อินทรีย์วัตถุ เพิ่มขึ้นหน่อยปุ๋ยหมักเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็ อะมิโนฮิวมิกฟูวิกครับของสิงโตน้ำเงินนะครับช่วยได้ แกบดิบผสมดินนะครับสามารถเอาไปโรยสร้างรากบริเวณผิวดินได้นะครับผม ที่สำคัญดินเหนียวนะครับเวลาแห้ง โดนแดดนะครับดินจะแตกระแหงต้องปลูกพืชคลุมดินครับอันนี้ก็คือ วิธีที่ช่วยให้เจริญเติบโตดีแล้วก็น้ำ ห้ามขาดแล้วก็ห้ามแฉะครับนี่ก็กิ่งมันดูดอาหารนะครับแล้วก็มี ราร่วมด้วยแดดจัดด้วยนะครับอันนี้ กิ่งเนี้ยมันออกมาจากกิ่งเล็กครับกิ่งขนาด ใหญ่กว่านิ้วชี้หน่อยเดียวนะครับก็กิ่งเลี้ยงไม่ไหวนะครับก็ ทำให้กิ่งเนี้ยอาจจะต้องตัดทิ้งนะครับเวลาเราไว้กิ่งอันนี้จริงๆก็ต้องตัดทิ้งแล้วนะครับ ครับอย่างอันนี้ก็ติด3ลูกนะครับลูกใหญ่เลย4 โลได้นะครับ แบบนี้ ครับ ก็ติดยังปีแรกนะครับเดี๋ยวปีต่อไปน่าจะดีกว่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจทุเรียนต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็มาเลือกดูได้นะครับผม มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับมีแบบปีครึ่งเป็นลูก2 ปีเป็นลูกนะครับส่วนปีเดียวเป็นลูกหมดแล้วครับไม่เหลือแล้ว ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อะไรคะพี่นัทไซส์ใหญ่ๆแบบนี้
หมอนทองอย่างเดียวเลยครับพันธุ์อื่นๆตอนนี้ก้านยาวชะนีก็เหลือน้อยแล้วครับไม่ค่อยเหลือแล้ว
ค่ะ
แบบนี้ครับปลูกปีครึ่งออกลูกเลยถ้าได้แบบนี้ไป ครับถ้าแบบนี้ก็ประมาณ2 ปีครับ อันนี้ก็มีติดลูกหน่อยแต่มีใบไหม้นะอันนี้มีราร่วมด้วยนะครับเพราะช่วงหลังไม่ได้ฉีดยาอันนี้ก็เป็นพันหมอนทองนะครับติดลูกปีแรกนะครับลูกก็จะไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ ข้างล่างไม่ค่อยมีเนื้ออันนี้ก็พูเต็มพอใช้ได้ครับ
อายุเขาประมาณกี่วันแล้วคะพี่ณัฐ
อันนี้น่าจะได้100 วัน
ค่ะ
ครับ ไม่งั้นก็95 วันครับจำไม่ได้ ไม่ได้จดเลยเดี๋ยวเรามาเคาะเอาตอนใกล้เก็บครับ การดูแลช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยตัวหลังสูงเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็ไม่ใส่แล้วนะครับเพราะว่าจะได้ให้กระบวนการสร้างเนื้อสร้างแป้งนะครับสมบูรณ์แบบ แล้วก็ต้นไหนนะครับที่เราไม่เอาลูกหรือว่าลูกมันหล่น แล้วก็จะบำรุงต้นให้ฟื้นนะครับเราสามารถบำรุงได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับไม่ต้องไปรอ ครับ การบำรุงต้นระยะแบบนี้นะครับก็ใส่ ทางดินนะครับเป็นอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับ แล้วก็ ปุ๋ย อินทรีย์เคมี633ก็ได้หรือ2577ก็ได้นะครับถ้าเราอยากให้มันแตกไวขึ้น หลังจากที่แตกแล้วจะใส่ตัวปรับสภาพดินนะครับเป็นพวกยิปซัมหรือ ตัวแก้ดินกรดก็ได้นะครับก็ หว่านบริเวณรอบทรงพุ่มนะครับต้นหนึ่งก็ประมาณ1กิโลถึง2กิโลนะครับขึ้นอยู่กับอายุต้นถ้าต้นใหญ่เป็น 7-8 ปีก็ใส่2โลนะครับถ้าต้นเล็ก 4-5 ปีก็ใส่1โลนะครับผม ส่วนปุ๋ยต่างๆนะครับหลังจากนี้ ช่วงการใส่นะครับก็ดูตามความเหมาะสมนะครับถ้ามันแตกช้าก็อาจจะใส่ 15-20 วันครั้งแต่ถ้ามันแตกดีแล้วก็เดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งต่อ1ครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเก็บผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเราแต่งกิ่งอะไรแล้วก็ ความสมบูรณ์ของต้นเขาก็จะกลับมาได้ไวนะครับอันนี้ก็คือดินที่ปลูกทุเรียนอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นดินหินเป็นก้นบ่อลักษณะอย่างนี้ ครับมันก็ทำให้ทุเรียนอาจจะโตช้านิดนึงนะครับผมแต่ก็ให้ผลผลิตได้ ซึ่ง ดินแต่ละดินนะครับการเจริญเติบโตของต้นก็จะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะดินเหนียวเนี่ยถือว่ามีการเจริญเติบโตที่ช้าแต่ถ้าเราจะปลูกให้ขึ้นเราควรจะปั้นโคกปรุงดินก่อนแล้วก็ปรับสภาพดินว่าดินของเรามีค่า pH เท่าไหร่นะครับทำให้ค่า pH มันอยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.8 นะครับทุเรียนมันจะขึ้นง่ายการดูแลก็จะไม่ยากนะครับผม
ดินอะไรคะที่ทุเรียนชอบ
ดินลูกรังดินแดงดินร่วนนะครับจะขึ้นง่ายดูแลง่ายครับปุ๋ยก็ไม่ค่อยเปลือง
ค่ะ
ถ้าดินทรายเนี่ยจะเปลืองปุ๋ย ครับผม แล้วก็ทุเรียนของเราครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ยังพอมีนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลย เบอร์ที่ผมบอกไปก็ 0863833061 แล้วก็ 0917938000 นะครับ อีกเบอร์ก็ 086 096 962 6986 นะครับก็ยังพอมีนะครับใครที่อยากจะปลูกทุเรียนต้นใหญ่ๆ ให้ได้ผลผลิตไวๆนะครับ ส่วนของผมอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราก็แนะนำการปลูกให้นะครับ แล้วก็ การดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องการให้น้ำก็มีปัญหาส่งไลน์ถ่ายภาพมาสอบถามเราได้นะครับ อันนี้เราเป็นพี่เลี้ยงให้ฟรีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ EP นี้